ณ ดินแดนสยามอันอุดมสมบูรณ์ ที่ซึ่งแม่น้ำโขงไหลผ่านดุจสายเส้นเงินที่คดเคี้ยวไปตามหุบเขาและทุ่งนา ได้มีตำนานอันศักดิ์สิทธิ์สืบทอดมาแต่บรรพกาล เป็นเรื่องเล่าของพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ ที่อาศัยอยู่ใต้ท้องน้ำลึก รักษาดุลยภาพของธรรมชาติ และปกป้องผู้คนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ตอนที่ 1 กำเนิดพญานาคแห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ นานมาแล้ว เมื่อโลกยังอ่อนเยาว์และเต็มไปด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งธรรมชาติ พญานาคองค์ยิ่งใหญ่ นามว่านาคราชสุริยวงศ์ได้เกิดมาจากใจกลางสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลจากสวรรค์ชั้นฟ้า ร่างกายของพญานาคเปล่งประกายระยิบระยับด้วยเกล็ดสีมรกตและทองคำ ยาวเหยียดกว่า 100 วา มีเจ็ดเศียรเกล้า แต่ละเศียรประดับด้วยมณีแห่งภูมิปัญญา นาคราชสุริยวงศ์ไม่เพียงแต่มีกำลังอันยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้มีสติปัญญาล้ำลึก รอบรู้ในธรรมชาติ ภาษาสัตว์ ภาษามนุษย์ และภาษาแห่งดวงดาว ท่านได้รับมอบหมายจากเทพยดาแห่งสายน้ำ ให้เป็นผู้พิทักษ์แม่น้ำสายสำคัญ ปกป้องผู้คนที่อาศัยริมฝั่ง และรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ พญานาคมีบริวารสัตว์น้ำนานาชนิด ทั้งปลา กุ้ง ปู และนาคน้อยอีกนับร้อยองค์ ที่คอยช่วยเหลือดูแลบ้านเมืองใต้สายน้ำ พระราชวังใต้บาดาลของท่านตั้งอยู่ลึกลงไปในถ้ำหินปูนอันงดงาม ประดับประดาด้วยปะการัง ไข่มุกใหญ่ และแร่ธาตุเรืองแสง บนฝั่งแม่น้ำมีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านดอนดาว ชาวบ้านที่นี่ทำมาหากินด้วยการทำนา ทำไร่ และจับปลา พวกเขาเคารพบูชาพญานาค ทำพิธีบวงสรวงทุกปีในเดือน 11 และไม่เคยทำลายธรรมชาติเกินความจำเป็น ในหมู่บ้านนี้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าก้านแก้ว อายุเพียง 15 ปี เป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่กับยายชรา ก้านแก้วมีใจใสซื่อสัตย์ ขยันขันแข็ง และมีความกตัญญูต่อยายเป็นอย่างยิ่ง แม้ชีวิตจะยากจน แต่เขาไม่เคยบ่น เขามักจะลงไปจับปลาที่แม่น้ำทุกเช้า แต่จะเก็บเพียงพอกิน ไม่เคยจับมากเกินไป วันหนึ่ง ขณะที่ก้านแก้วกำลังพายเรือไปหาปลา เขาได้ยินเสียงร้องดังมาจากพุ่มไม้ริมฝั่ง เมื่อเข้าไปดู พบว่าเป็นนกยูงตัวเล็กที่ติดอยู่ในบ่วงของพรานป่า ก้านแก้วรีบปลดบ่วงช่วยนกยูงออกมา แม้ว่านกยูงนั้นจะมีค่ามาก และเขาอาจขายได้เงินเพื่อซื้ออาหารให้ยาย ไปเถอะเจ้าตัวน้อย จงบินกลับไปหาครอบครัว ก้านแก้วพูดเบาๆ พลางปล่อยนกยูงกลับสู่ป่า สิ่งที่ก้านแก้วไม่รู้ก็คือ นกยูงนั้นไม่ใช่นกธรรมดา แต่เป็นบริวารของเทพยดาป่า ที่มาตรวจสอบมนุษย์บนแผ่นดิน การกระทำของก้านแก้วได้บันทึกไว้ในหนังสือแห่งบุญกรรม เวลาผ่านไป2 ปี หมู่บ้านดอนดาวเติบโตขึ้น มีผู้คนจากเมืองใหญ่เข้ามาพำนัก พวกเขานำความรู้ใหม่ๆมาด้วย แต่ก็นำความโลภมาด้วยเช่นกัน หัวหน้ากลุ่มคนใหม่คนหนึ่งชื่อท้าวจอมโฉด เป็นพ่อค้าเฒ่าที่ร่ำรวยและมีอำนาจ เขาได้ยินตำนานว่าพญานาคมีขุมทรัพย์สมบัติอยู่ใต้แม่น้ำ จึงคิดหาวิธีที่จะขุดค้นหาสมบัตินั้น ท้าวจอมโฉดจ้างคนงานมาขุดริมฝั่งแม่น้ำ ตัดไม้ทำลายป่า และทิ้งของเสียลงสู่สายน้ำ น้ำในแม่น้ำเริ่มขุ่นมัว ปลาตายเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านเดิมคัดค้านแต่ท้าวจอมโฉดมีเงินติดสินบนเจ้าหน้าที่ให้ปิดปาก ก้านแก้ว ซึ่งตอนนี้โตเป็นหนุ่มอายุ 17 ปีแล้ว รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นแม่น้ำถูกทำลาย เขาพยายามอธิบายกับท้าวจอมโฉด ท่านเจ้าคะ แม่น้ำนี้เป็นชีวิตของพวกเรา หากท่านทำลายมันเพื่อความโลภ ในที่สุดภัยพิบัติจะตกลงมา พญานาคจะไม่เฉยเมย ท้าวจอมโฉดหัวเราะเยาะ พญานาคนั่นหรือ มันเป็นแค่นิทาน เป็นเรื่องโกหกที่คนโบราณใช้หลอกคนโขล อย่ามาขัดขวางกิจการของข้าหนุ่มน้อย คืนหนึ่ง ท้าวจอมโฉดสั่งให้คนงานวางระเบิดขนาดใหญ่ใต้แม่น้ำเพื่อค้นหาทางเข้าสู่ถ้ำที่เชื่อว่ามีสมบัติ เสียงระเบิดดังสนั่นก้องไปทั่วหุบเขา ผืนดินสั่นสะเทือน น้ำพุ่งขึ้นสูงราวกับถูกผลักจากใต้บาดาล จากนั้นไม่นาน ท้องฟ้าก็มืดครึ้มแม้ยังไม่ถึงเวลา เมฆเหมือนจะร้องไห้ ฟ้าแลบฟ้าผ่าสลับซับซ้อน และจากใจกลางแม่น้ำที่เป็นวังวน มีแสงสีเขียวมรกตพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า นาคราชสุริยวงศ์ผงาดโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ทั้งเจ็ดเศียรของท่านเป็นรัศมีอันน่าเกรงขาม ดวงตาสีทับทิมมองลงมายังบรรดามนุษย์ที่ทำลายบ้านของท่าน ใครกล้าก้าวล่วงล้ำดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ใครกล้าทำลายสมดุลแห่งธรรมชาติที่ข้าพิทักษ์มาหลายพันปี เสียงของพญานาคดังก้องราวฟ้าร้อง ชาวคนงานและชาวบ้านต่างตกใจกลัววิ่งหนีกระเจิงกระจาย เฉพาะท้าวจอมโฉดเข้านั้นที่ยังยืนมั่น แม้จะตัวสั่นจากความกลัว เขาพยายามแสงทำเป็นกล้าหาญ ท่านพญา ข้าพระองค์เป็นเพียงพ่อค้าต้องการค้นหาสมบัติเพื่อทำมาหากิน นาคราชเอ่ยด้วยเสียงเย็นชา ความโลภของเจ้าได้ทำลายบ้านเรือนของสัตว์น้ำนับพันทำให้น้ำเน่าเสีย ชาวบ้านต้องทุกข์ทรมาน เจ้าคิดว่าสมบัติจะชดเชยความชั่วร้ายเหล่านี้ได้หรือ ในขณะนั้นก้านแก้วก็ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน เขารู้สึกถึงความยุติธรรมในถ้อยคำของพญานาค แต่เขาก็ยังเห็นใจมนุษย์ที่อาจต้องเผชิญกับพระพิโรธ ด้วยหัวใจที่กล้าหาญก้านแก้วก้าวออกมาและคุกเข่าลงต่อหน้าพญานาค ข้าแต่พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ ข้าพระองค์รู้ว่าท้าวจอมโฉดกระทำความผิดอย่างร้ายแรง แต่ขอพระองค์โปรดพิจารณาว่า ไม่ใช่ทุกคนในหมู่บ้านนี้เป็นเช่นเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังเคารพธรรมชาติและพระองค์เสมอมา นาคราชมองดงมายังหนุ่มน้อยที่ไร้เดียงสา รัศมีในดวงตาของท่านอ่อนลงเล็กน้อย เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงกล้าพูดกับข้า ข้าพระองค์เป็นเพียงชาวประมงธรรมดา ชื่อก้านแก้ว ข้าพระองค์ไม่กล้า แต่ข้าพระองค์ไม่อาจนิ่งดูคนบริสุทธิ์ต้องรับโทษแทนคนผิด ข้าพระองค์ขอเสนอตัวรับโทษแทนหมู่บ้าน หากพระองค์ยอมให้พวกเขาโอกาส เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นในหมู่ชาวบ้าน พวกเขาต่างตกตะลึงกับความกล้าหาญของก้านแก้ว
นาคราชเงียบไปครู่หนึ่ง ท่านรับรู้ได้ถึงความบริสุทธิ์ใจของหนุ่มน้อย เทพยดาป่าเคยบอกเล่าเรื่องราวของเขาให้ท่านฟัง เจ้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถแทนคนทั้งหมู่บ้านได้หรือการแก้ว นาคราชถาม ข้าพระองค์จะพยายามอย่างเต็มที่ การแก้วตอบด้วยความมั่นคง นาคราชพยักหน้า ดีเถอะ ข้าจะให้โอกาสเจ้า แต่เจ้าต้องผ่านบททดสอบ3ข้อ หากเจ้าผ่านได้ ข้าจะให้อภัยหมู่บ้านนี้ และช่วยฟื้นฟูแม่น้ำ แต่หากเจ้าล้มเหลว ท่านหยุดพักชั่วครู่ เจ้าต้องมารับใช้ข้าใต้สายน้ำตลอดชีวิต ข้าพระองค์ยอมรับ การแก้วกล่าวทันที ข้อแรกนาคราชเริ่มต้น เจ้าต้องตอบให้ได้ว่า อะไรมีค่ากว่าทองคำ หนักกว่าภูเขา และเบากว่าขนนนก ก้านแก้วคิดอย่างหนัก ชาวบ้านต่างวิตกกังวล บางคนพยายามกระซิบคำตอบ แต่ก้านแก้วยกมือห้าม เขาปิดตาและนึกถึงบทเรียนชีวิตที่เขาเรียนรู้มา ข้าพระองค์ขอทูลว่าคำตอบคือ ความรู้และภูมิปัญญาพระเจ้าข้า ก้านแก้วกล่าว ความรู้และภูมิปัญญามีค่ากว่าทองคำ เพราะไม่มีเงินใดซื้อได้ หนักกว่าภูเขาเพราะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ และเบากว่าขนนก เพราะสามารถถ่ายทอดได้ง่ายดายเพียงผ่านคำพูด นาคราชยิ้มเล็กน้อย ถูกต้อง ข้อ 2 พญานาคดำเนินต่อ เจ้าจะเลือกอะไรระหว่าง ทรัพย์สมบัติที่มากพอให้เจ้าและยายมีความสุขตลอดชีวิต หรือความสามารถในการรักษาแม่น้ำให้สะอาดและอุดมสมบูรณ์ตลอดไป คำถามนี้ทำให้ก้านแก้วลังเลจริงๆ เขานึกถึงยายที่แก่เฒ่าและต้องดูแล ชีวิตที่ยากจน แต่แล้วเขาก็นึกถึงแม่น้ำที่ให้ชีวิตแก่ชาวบ้านทั้งหมู่ ให้อาหาร ให้น้ำ ให้ความเย็น ข้าพระองค์ขอเลือกความสามารถในการรักษาแม่น้ำพระเจ้าข้า เพราะหากแม่น้ำอุดมสมบูรณ์ ทุกคนจะมีอาหารพอกิน ทุกคนจะมีความสุข รวมทั้งยายของข้าพระองค์ด้วย แต่หากมีเพียงข้าพระองค์เท่านั้นที่ร่ำรวย ในขณะที่คนอื่นทุกข์ยาก ความสุขนั้นก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง นาคราชพยักหน้าอย่างพอใจ ภูมิปัญญาที่แท้จริง คือการรู้จักคิดเพื่อส่วนรวม ถูกต้อง ข้อ 3 และข้อสุดท้าย เสียงของพญานาคจริงจังขึ้น นี่คือบททดสอบที่ยากที่สุด เจ้าต้องลงไปในถ้ำใต้น้ำของข้า แล้วนำไข่มุกแห่งความจริงกลับมา แต่ในถ้ำนั้น เจ้าจะพบกับภาพมายาของความกลัวที่ฝังลึกในใจเจ้า เจ้าจะสามารถเอาชนะมันได้หรือไม่ ก้านแก้วกลืนน้ำลายแต่กล่าวว่า ข้าพระองค์พร้อม นาคราชแตะหน้าผากของก้านแก้วด้วยมณีจากเศียรของท่าน แสงสีเขียวอ่อนห่อหุ้นร่างของหนุ่มน้อย เจ้าจะสามารถหายใจใต้น้ำได้ชั่วคราว มีเวลาจนพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าเจ้าไม่กลับมาภายในเวลานั้น เจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทะเล ก้านแก้วกระโดดลงสู่แม่น้ำ ความมืดห่อหุ้มเขาไว้ แต่แปลกที่เขาสามารถมองเห็นได้ เขาว่ายน้ำลงไปลึกๆ ผ่านฝูงปลาที่มองเขาด้วยความอยากรู้ ผ่านโขดหินใหญ่ที่เต็มไปด้วยสาหร่าย ในที่สุดเขาก็มาถึงทางเข้าถ้ำขนาดใหญ่ ผนังถ้ำเปล่งแสงเรืองรองด้วยแร่ธาตุพิสดาร เขาว่ายน้ำเข้าไปข้างใน ทันใดนั้นฉากทิวทัศน์เปลี่ยนไป เขาเห็นตัวเองกลับไปเป็นเด็กเล็กกำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำในคืนที่พ่อแม่ของเขาจมน้ำตาย เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เห็นคลื่นสูงกว่าหัว ความกลัวเก่าที่เขากดไว้ลึกๆในใจพุ่งไพรขึ้นมา ไม่ นี่ไม่ใช่ความจริง ก้านแก้วบอกตัวเอง นี่คืออดีตมันผ่านไปแล้ว ข้าไม่ใช่เด็กไร้อำนาจอีกต่อไป เขาปิดตาหายใจลึกๆ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพมายานั้นหายไป เขาเดินหน้าต่อไป แล้วพบกับภาพมายาอีกชุด คราวนี้เขาเห็นท้าวจอมโชติกำลังยื่นถุงเงินก้อนโตให้เขา เอาไปสิหนุ่มน้อย นี่พอให้เจ้าและยายอยู่สบายตลอดชีวิต เจ้าแค่ต้องหยุดขัดขวางกิจการของข้า ก้านแก้วจ้องมองถุงเงิน เขานึกถึงยายที่กำลังป่วยถึงชีวิตที่ลำบาก แต่แล้วเขาก็ส่ายหน้า ไม่ เงินที่มาจากการทำลายบ้านของคนอื่น ไม่ใช่เงินที่ข้าต้องการ เขาผลักถุงเงินออกไป ภาพมายาจางหายไป สุดท้ายเขามาถึงห้องโถงใหญ่ใต้น้ำ ตรงกลางห้องมีแท่นหิน บนแท่นหินวางอยู่สามลูกบัตร ลูกหนึ่งเป็นเพชรส่องแสงระยิบระยับ ลูกหนึ่งเป็นทองคำเปล่งประกาย อีกลูกหนึ่งเป็นไข่มุกธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่น มีเสียงกระซิบดังขึ้น เลือกเถอะมนุษย์ผู้โง่เขลา เพชรคือความมั่งคั่ง ทองคำคืออำนาจ ไข่มุกคือความจริงที่ธรรมดา เจ้าจะเลือกอะไร ก้านแก้วมองลูกบัตรทั้งสามอย่างระมัดระวัง เขานึกถึงบทสนทนากับพญานาค นึกถึงความหมายแท้จริงของภูมิปัญญา ความมั่งคั่งและอำนาจอาจยืดยวน แต่มันไม่ยั่งยืน เขาพูดกับตัวเอง ความจริงแม้จะธรรมดา แต่เป็นรากฐานของทุกสิ่ง เขายื่นมือไปหยิบลูกบัตรธรรมดา ทันทีที่นิ้วของเขาสัมผัสลูกบัตร แสงสว่างจ้าพรายขึ้นทั่วห้อง ไข่มุกเปล่งแสงสีขาวบริสุทธิ์ และภาพมายาทั้งหมดหายไป ก้านแก้วรีบว่ายน้ำกลับขึ้นสู่ผิวน้ำ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เขาผุดขึ้นมาพอดีก่อนแสงแรกของรุ่งอรุณ นาคราชรออยู่บนผิวน้ำพร้อมด้วยชาวบ้านที่คอยอยู่ทั้งคืน เมื่อเห็นก้านแก้วถือไข่มุกกลับมา ท่านพยักหน้าอย่างพอใจ เจ้าผ่านบททดสอบทั้งหมดก้านแก้ว เจ้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้ามีภูมิปัญญา ความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ใจ สามสิ่งที่หายากที่สุดในโลกมนุษย์ นาคราชหันไปมองท้าวจอมโชติที่ยังเข้าเขาอยู่ตลอดทั้งคืนด้วยความกลัว เจ้าท้าวจอมโชติได้เห็นแล้วว่าความโลภนำพามาซึ่งอะไร เจ้ายอมจ่ายประการใดก็ได้เพื่อทรัพย์สมบัติ แต่กลับได้เสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป นั่นคือความเคารพจากผู้คน สันติภาพของใจ และความสมดุลกับธรรมชาติ ท้าวจอมโชติน้ำตาไหล ข้าพระองค์ผิดจริง ๆ พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอโทษ การขอโทษด้วยปากเท่านั้นไม่พอ เจ้าต้องใช้ทรัพย์สมบัติของเจ้าช่วยฟื้นฟูแม่น้ำ ต้องปลูกต้นไม้ริมฝั่ง ทำความสะอาดน้ำ และสอนคนรุ่นหลังให้รักษาธรรมชาติ ถ้าเจ้าทำได้จริงใจ ข้าจะให้อภัย ท้าวจอมโชติกราบลงราบ ข้าพระองค์สัญญาจะทุ่มเทชีวิตที่เหลือเพื่อแก้ไขความผิดพลาด
นาคราชหันมาหาก้านแก้ว เจ้าได้สละตัวเองเพื่อผู้อื่น ได้แสดงภูมิปัญญาที่แท้จริง ข้าจะมอบของขวัญสามสิ่งให้เจ้า พญานาคถอดเกล็ดหนึ่งเกล็ดจากร่างของท่าน สิ่งแรก เกล็ดนี้จะปกป้องเจ้าและยายจากโรคภัยไข้เจ็บ และทำให้เจ้าสื่อสารกับสัตว์น้ำได้ จากนั้นท่านดึงเอามณีออกจากเศียรเล็กที่สุด สิ่งที่สอง มณีนี้จะทำให้ไร่นาของหมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ ฝนจะตกตามฤดูกาล ดินจะอุดมด้วยธาตุอาหาร สุดท้าย พญานาคให้ไข่มุกแห่งความจริงที่ก้านแก้วนำกลับมา และสิ่งนี้เก็บไว้เถิด เมื่อใดก็ตามที่เจ้าหรือลูกหลานเจ้าต้องการภูมิปัญญา จงถือไข่มุกนี้ แล้วฟังเสียงจากหัวใจ มันจะนำทางเจ้า แต่ที่สำคัญที่สุด นาคราชดำเนินต่อ ข้าขอให้เจ้าเป็นผู้พิทักษ์ภูมิปัญญามนุษย์ สอนคนรุ่นหลังให้รู้จักเคารพธรรมชาติ รู้จักความพอเพียง และเข้าใจว่าความจริงและภูมิปัญญามีค่ากว่าทองคำ ก้านแก้วรับของขวัญด้วยความซาบซึ้ง ข้าพระองค์สัญญาจะรักษาบทเรียนเหล่านี้ไว้และถ่ายทอดต่อไปครับ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น บ้านดอนดาวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ท้าวจอมฉดกลายเป็นคนใหม่ เขาใช้ความมั่งคั่งของตนสร้างโรงเรียน สอนเด็กๆเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ สร้างระบบกรองน้ำให้แม่น้ำสะอาด และปลูกป่าริมฝั่ง ก้านแก้วกลายเป็นครูสอนภูมิปัญญาท้องถิ่น เขาสอนเด็กๆเกี่ยวกับวงจรธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรอย่างพอเพียง และความสำคัญของการใส่ใจผู้อื่น เขาเล่าเรื่องของพญานาคให้ทุกรุ่นฟัง ไม่ใช่เพียงเป็นนิทาน แต่เป็นบทเรียนชีวิต แม่น้ำกลับมาสะอาดและอุดมสมบูรณ์ ปลากลับมามีจำนวนมาก ชาวบ้านมีความสุข มีอาหารพอกิน และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล ทุกปีในเดือน 11 หมู่บ้านจะจัดเทศกาลบูชาพญานาค แต่ไม่ใช่เพียงเพื่อขอพร แต่เพื่อแสดงความกตัญญูต่อธรรมชาติ และเพื่อเตือนตัวเองถึงบทเรียนแห่งความพอเพียงและภูมิปัญญา เวลาผ่านไปหลายสิบปี ก้านแก้วแก่ชราลง ยายของเขาได้จากไปด้วยรอยยิ้มและความสงบใจ เห็นหลานรักเติบโตเป็นผู้นำที่ดีของชุมชน วันหนึ่ง ก้านแก้วนั่งริมแม่น้ำกับหลานสาวตัวน้อยของเขาชื่อน้ำฝน เด็กหญิงที่มีดวงตาสดใสเต็มไปด้วยความอยากรู้ ตา พญานาคจึงอยู่ใต้น้ำจริงๆเหรอคะ น้ำฝนถามก้านแก้วยิ้ม อยู่จ้ะหลาน และจะอยู่ตราบใดที่คนยังเคารพธรรมชาติ และเก็บรักษาภูมิปัญญาไว้ในใจ หนูจะได้พบท่านบ้างไหมคะ อาจจะ ก้านแก้วลูบหัวหลานสาว แต่จำไว้ว่าพญานาคไม่ปรากฏตัวเพื่อตอบสนองความอยากรู้อยากเห็น ท่านปรากฏเมื่อความสมดุลของธรรมชาติถูกคุกคาม หรือเมื่อมีใครสักคนที่บริสุทธิ์ใจ และกล้าหาญเพียงพอที่จะเรียนรู้บทเรียนชีวิต หนูอยากเป็นเหมือนตา น้ำฝนกล่าว อยากปกป้องแม่น้ำและสอนคนอื่นๆ ก้านแก้วหยิบไข่มุกแห่งความจริงออกมาจากถุงผ้าที่ห้อยคอ งั้นตาจะมอบสิ่งนี้ให้หลาน ใช้มันอย่างชาญฉลาดและอย่าลืมบทเรียน 3 ข้อ บทเรียนอะไรคะตา 1. ภูมิปัญญามีค่ากว่าทองคำ เรียนรู้ตลอดชีวิต และถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่น 2. คิดเพื่อส่วนรวมมากกว่าตนเอง ความสุขที่แท้จริงมาจากการทำให้คนอื่นมีความสุข 3. อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล สิ่งที่เราเอาจากธรรมชาติ เราต้องคืนในรูปแบบอื่น น้ำฝนพยักหน้าอย่างเข้าใจ หนูจำได้ครับตา หนูสัญญา ในคืนนั้นเมื่อดวงจันทร์เต็มดวง สาดแสงลงมายังแม่น้ำ ก้านแก้วรู้สึกว่าเวลาของเขาใกล้จะหมดลง เขานอนบนเสื่อริมน้ำ มองดูดวงดาวที่ระยิบระยับ ทันใดนั้น ผิวน้ำก็ระลอกขึ้นเบาๆ นาคราชสุริยวงศ์ผงาดขึ้นอย่างสงบเสงี่ยม ทั้งเจ็ดเศียรของท่านเรืองแสงนุ่มนวลในแสงจันทร์ เจ้ามาถึงเวลาแล้ว มิตรเก่าของข้า พญานาคกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน ก้านแก้วยิ้ม ใช่แล้วข้าพเจ้า ข้าพระองค์รู้สึกถึงมัน เจ้าทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ภูมิปัญญาได้ดีเยี่ยม เพราะเจ้าหมู่บ้านนี้เป็นแบบอย่างให้หมู่บ้านอื่นๆ ริมแม่น้ำ ภูมิปัญญาแห่งความสมดุลแพร่กระจายไปไกล นั่นเป็นเกียรติอันสูงสุดของข้าพระองค์ครับ ข้าพระองค์หวังว่าข้าพระองค์ทำให้พระองค์ภูมิใจ นาคราชก้มเศียรลงต่ำ เจ้าทำให้ข้าภูมิใจมากกว่าที่เจ้าคิด มนุษย์อย่างเจ้าเป็นหลักประกันว่าโลกนี้ยังมีความหวัง นาคราชเหลียวมองไปทางน้ำฝนที่กำลังนอนหลับอยู่ในกระท่อม เด็กน้อยคนนั้นจะเป็นผู้สืบทอดที่ดี และจะมีคนสืบทอดก็ต่อไปอีกหลายรุ่น ภูมิปัญญาที่เจ้าปลูกฝังจะไม่มีวันตาย ก้านแก้วหลับตาอย่างสงบ ขอบพระคุณพระเจ้าข้าสำหรับทุกบทเรียน เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณโผล่ขึ้น ชาวบ้านพบว่าก้านแก้วได้จากไปอย่างสงบด้วยรอยยิ้ม และที่แปลกคือ มีดอกบัวขาวบานสะพรั่งรอบร่างของเขา แม้ไม่ใช่ฤดูบัวบาน นับจากนั้นมาบ้านดอนดาว กลายเป็นหมู่บ้านแห่งภูมิปัญญา คนจากทั่วแผ่นดินมาเรียนรู้วิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติและใช้ชีวิตอย่างพอเพียง น้ำฝนเติบโตขึ้นเป็นครูที่ยอดเยี่ยม สืบทอดตำแหน่งของปู่ เธอเขียนบทเรียนของปู่ลงในหนังสือทำให้ภูมิปัญญาแพร่กระจายไปทั่ว เธอสอนว่า ภูมิปัญญาไม่ได้อยู่ในตำราเท่านั้น แต่อยู่ในการกระทำ การรู้ว่าอะไรถูกต้องไม่เพียงพอ เราต้องลงมือทำ ความโลภคือรากของปัญหา ความพอเพียงคือคำตอบ เราไม่จำเป็นต้องมีทุกสิ่ง แค่มีสิ่งที่เพียงพอและใช้อย่างชาญฉลาด ธรรมชาติดูแลเรา หากเราดูแลธรรมชาติ ทุกสิ่งเชื่อมโยงกัน การทำลายส่วนหนึ่งคือการทำลายทั้งหมด ความรู้ต้องมาคู่กับความเมตตา การฉลาดโดยไม่มีหัวใจเป็นอันตราย การมีหัวใจโดยไม่มีความรู้เป็นการเสียโอกาส และที่สำคัญที่สุด คนคนเดียวสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ก้านแก้วเริ่มต้นเพียงเด็กชายธรรมดา แต่ด้วยความกล้าหาญภูมิปัญญา และหัวใจที่บริสุทธิ์ เขาเปลี่ยนแปลงชะตาของทั้งหมู่บ้าน
ตำนานของพญานาคและก้านแก้ว สอนเราว่า ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ความมั่งคั่งหรืออำนาจ แต่อยู่ที่ภูมิปัญญา ความกล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และความเมตตาต่อทั้งคนและธรรมชาติ ในทุกยุคทุกสมัย เราทุกคนเผชิญกับการทดสอบของชีวิต บางครั้งเราต้องเลือกระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับความถูกต้อง บางครั้งเราต้องกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่เราเชื่อ แม้จะโดดเดี่ยว พญานาคยังคงอยู่ในแม่น้ำทุกสาย ไม่ใช่เพียงในรูปแบบสัตว์เทพ แต่ในรูปแบบของกฎธรรมชาติที่เตือนเราว่า ทุกการกระทำมีผลกระทบ ความสมดุลต้องได้รับการรักษา และภูมิปัญญาคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ จงจำไว้เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง คุณแค่ต้องมีหัวใจที่บริสุทธิ์ ความกล้าที่จะลงมือทำ และภูมิปัญญาที่จะเลือกทางที่ถูก จบตำนาน
ตำนานเรื่องนี้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเตือนใจว่าความเคารพต่อธรรมชาติ และการใช้ชีวิตอย่างมีภูมิปัญญา คือรากฐานของสังคมที่ยั่งยืน และว่าไม่ทุกคน แม้คนธรรมดาที่สุด ก็มีศักยภาพที่จะเป็นวีรบุรุษได้